คุณเคยสงสัยไหม ว่าถ้าโลกเรามีหุ่นยนต์ที่สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ มันจะน่าอัศจรรย์และเปลี่ยนโลกไปได้ขนาดไหน ลองจินตนาการตามผมเล่น ๆ นะครับ มีหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ตัวหนึ่ง สูงแค่ไม้บรรทัดเดียว รูปร่างเหมือนคนเลย มีหัว มีสองแขน สองขา มันทำงานของมันไปเงียบ ๆ โดยอัตโนมัติไม่ต้องมีใครสั่ง มือของมันไม่ใช่แค่มือธรรมดา แต่มันถูกออกแบบมาให้หยิบจับเครื่องมือได้สารพัดชนิด ลองนึกภาพมันหยิบค้อนจิ๋วๆ มาทุบหินเพื่อสกัดแร่ หรือใช้ที่คีบเล็กๆ ค่อยๆ คีบเก็บเศษโลหะจากแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆ พอตะกร้าเก็บของที่สะพายอยู่ด้านหลังเต็มปุ๊บ มันก็เดินกลับมาที่รังของมัน แล้วก็เริ่มกระบวนการที่น่าทึ่งที่สุด มันเริ่มสร้างหุ่นยนต์อีกตัวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับมันเป๊ะๆ เลย เป็นฮิวแมนอยด์เหมือนกัน แต่ขนาดเล็กกว่าครึ่งหนึ่ง พอมันสร้างไปเรื่อยๆ หลาย ๆ รุ่น เราก็จะได้หุ่นยนต์เล็กลงไปเรื่อยๆ เล็กระดับนาโนหรือควอนตัมเลย มันจะสุดยอดขนาดไหนกันครับ สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปรากฏการณ์ครับ ผมโฮสต์ประจำช่องของคุณเอง เรื่องราวที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่มันคือความเป็นไปได้ที่นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรทั่วโลกกำลังพยายามทำให้เป็นจริงอยู่ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของมันกันครับ แต่ก่อนอื่นเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ถ้าชอบเรื่องราวที่จะเปลี่ยนโลกแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าใครใจดีมีฐานะ ก็กดปุ่ม Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมจะวาร์ปไปสู่โลกอนาคตกันหรือยัง งั้นไปกันเลย แนวคิดเรื่องเครื่องจักรสร้างตัวเองเนี่ย เอาจริง ๆ มันมีมานานแล้วครับ คนที่จุดประกายไอเดียนี้ขึ้นมาจนสว่างวาบไปทั้งวงการ คืออัจฉริยะนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อจอห์น ฟอน นอยมันครับ ชื่อแอบเรียกยากนิดหนึ่งนะฮะ เหมือนชื่อบอสในเกม แต่เฮียแกเนี่ยคือระดับตำนานเลยครับ ช่วงปี 19400 แกไม่ได้คิดแค่เรื่องคอมพิวเตอร์นะ แต่แกคิดไปไกลถึงขั้นว่า ถ้าเราจะสำรวจอวกาศที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย การส่งยานไปลำเดียวมันไม่พอหรอก มันช้าไป เหมือนส่งเต่าไปวิ่งมาราธอนจักรวาลนะครับ แกเลยเสนอไอเดียสุดเฟี้ยวที่เรียกว่ายานสำรวจฟอน นอยมันขึ้นมา ลองนึกภาพนะครับ เราส่งยานแม่ไปแค่ลำเดียว พอไปถึงดาวอังคารปุ๊บ ยานแม่ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่หาแหล่งแร่เหล็กกับซิลิคอน แล้วก็สร้างโรงงานขนาดย่อมขึ้นมา จากนั้นโรงงานนั้นก็จะเริ่มผลิตยานลูกที่หน้าตาเหมือนยานแม่เป๊ะๆ ออกมาเป็น 10 เป็นร้อยลำ แล้วกองทัพยานลูกที่เพิ่งเกิดใหม่นี้ ก็จะกระจายตัวเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ต่อไป แล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิม สร้างโรงงาน ผลิตยานรุ่นหลาน แล้วก็เดินทางต่อไป มันคือการล่าอาณานิคมด้วยเครื่องจักรกลชัดๆ เลยอะครับ แค่ไม่กี่ล้านปี กาแล็กซีทางช้างเผือกทั้งกาแล็กซีอาจจะเต็มไปด้วยยานสำรวจของเรา โดยที่เราส่งยานไปแค่ลำเดียวในตอนแรก คิดดูสิครับว่ามันทรงพลังขนาดไหน นี่แหละครับ คือความฝันสูงสุด คือการสร้างเมล็ดพันธุ์จักรกล ที่เราแค่หว่านมันออกไปในอวกาศ แล้วมันก็จะเติบโตและขยายเผ่าพันธุ์ของมันเอง เหมือนเราปลูกต้นไม้ในกระถาง แล้วอยู่ๆมันก็กลายเป็นป่าอเมซอนได้เองเลยอะครับ แล้วถ้าเราเอาแนวคิดนี้มาใช้บนโลกเราล่ะ โอ้โห ความเป็นไปได้นี่แทบจะไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ ลองนึกถึงการสร้างเมืองขนาดใหญ่สิครับ แทนที่จะใช้คนงานเป็นหมื่นเป็นแสน เราแค่ส่งหุ่นยนต์ก่อสร้างไปตัวเดียว พร้อมกับพิมพ์เขียวของเมือง มันก็จะไปจัดการหาวัตถุดิบ หลอมเหล็ก ผสมคอนกรีต แล้วก็สร้างหุ่นยนต์ก่อสร้างตัวอื่นๆ ขึ้นและช่วยกันทำงาน ตึกสูงระฟ้าอาจจะสร้างเสร็จได้ในไม่กี่เดือน เขื่อนยักษ์อาจจะเสร็จในไม่กี่สัปดาห์ มันคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมก่อสร้างเลยนะฮะ หรือจะเอาไปแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ได้ เราสร้างหุ่นยนต์กินขยะพลาสติกที่จำลองตัวเองได้ แล้วปล่อยมันลงไปในมหาสมุทร มันก็จะทั้งกินขยะ ทั้งขยายพันธุ์ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จนกว่ามหาสมุทรจะสะอาด เหมือนเรามีกองทัพแพลงก์ตอนจักรกลที่คอยทำความสะอาดโลกให้เราอะเจ๋งปะล่ะครับ เห็นไหมครับ ว่าแค่แนวคิดเริ่มต้นก็ทำให้หัวใจเราเต้นแรงได้ขนาดนี้แล้ว นี่เป็นเพียงแค่ผิวเผินของศักยภาพที่น่าทึ่งของเทคโนโลยีนี้เท่านั้นเอง แต่มันก็มีด้านมืดที่น่ากลัวมากๆเหมือนกัน ซึ่งนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราจะคุยกันใน part ต่อไป ว่าถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ หายนะแบบไหนที่รอเราอยู่
มาต่อกันเลยนะครับ ใน part ที่แล้วเราได้พูดถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของการสร้างหุ่นยนต์ที่จำลองตัวเองได้ ว่ามันจะเปลี่ยนโลกและจักรวาลของเราไปได้ขนาดไหน ทั้งการสำรวจอวกาศ การก่อสร้าง หรือแม้แต่การแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่เหรียญมันมีสองด้านเสมอครับ แล้วถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ล่ะ มันมีสถานการณ์สมมุติที่น่ากลัวสุดๆ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันว่า เกรกู หรือแปลเป็นไทยแบบบ้านๆ ก็คือ หายนะสไลม์สีเทาครับ ชื่อเหมือนหนังเกรดบีแต่มันน่ากลัวกว่านั้นเยอะ ลองนึกภาพหุ่นยนต์นาโน ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อกินมลพิษนะครับ วันดีคืนดี โปรแกรมมันเกิด error ครับ จากที่มันควรจะกินแค่สารพิษ มันกลับมองว่าทุกอย่างที่มีคาร์บอนคืออาหารของมัน ซึ่งนั่นก็รวมถึงต้นไม้ สัตว์ และพวกเราด้วยครับ แล้วเจ้าหุ่นนาโนเนี่ยมันจำลองตัวเองได้ด้วยสิ จาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ภายในไม่กี่ชั่วโมง พวกมันอาจจะกลืนกินชีวมณฑลทั้งหมดบนโลก จนโลกทั้งใบกลายเป็นเพียงแค่ฝุ่นผงสีเทาที่ไร้ชีวิต นี่แหละครับ เกรกู เป็นจุดจบของโลกที่น่ากลัวที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกลัวจนปิดช่องหนีไปนะครับ นั่นมันแค่สถานการณ์สมมุติที่เลวร้ายที่สุดเฉยๆ ในความเป็นจริงแล้ว นักวิทยาศาสตร์ที่เขาพัฒนาเรื่องนี้อยู่ เขาก็คิดถึงเรื่องความปลอดภัยพวกนี้ไว้หมดแล้วล่ะครับ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่คำถามที่ว่า แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มีใครเคยสร้างไอ้หุ่นยนต์จำลองตัวเองนี่ได้สำเร็จแล้วหรือยัง คำตอบคือ มีครับ แต่มันอาจจะไม่เหมือนในหนังไซไฟที่คุณคิดเท่าไหร่ ขอให้รู้จักกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า RepRap ครับ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นโดยดรเอเดรียน โบเยอร์ วิศวกรชาวอังกฤษ ไอเดียแกง่ายๆเลยครับ คือแกอยากจะสร้างเครื่องพิมพ์สามมิติที่สามารถพิมพ์ชิ้นส่วนของตัวเองได้ เรานึกภาพตามนะครับ เครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ทั้งตัวโครง ทั้งตัวยึดมอเตอร์ ทั้งตัวจับสายพาน ดรโบเยอร์แกเลยคิดว่า เฮ้ย แล้วทำไมเราไม่ใช้เครื่องพิมพ์สามมิตินี่แหละ พิมพ์ชิ้นส่วนพลาสติกพวกนี้ขึ้นมาเองเลยล่ะ แล้วแกก็ทำสำเร็จครับ เครื่องพิมพ์ RepRap สามารถพิมพ์ชิ้นส่วนพลาสติกทั้งหมดที่ต้องใช้ในการสร้างเครื่อง RepRap ตัวใหม่ได้ แน่นอนว่ามันยังพึ่งพาตัวเองได้ไม่100%นะฮะ มันยังพิมพ์พวกมอเตอร์ แผงวงจร หรือแท่งเหล็กไม่ได้ ชิ้นส่วนที่มันสร้างเองไม่ได้เนี่ย ในวงการเขาจะเรียกน่ารักน่ารักว่า วิตามินครับ เหมือนกับร่างกายเราที่ต้องกินวิตามินเสริมเข้าไป เครื่องจักรพวกนี้ก็ต้องการวิตามินที่มนุษย์ต้องคอยป้อนให้เหมือนกัน โปรเจกต์ RepRap นี่แหละครับ คือต้นกำเนิดของวงการเครื่องพิมพ์สามมิติราคาถูกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะฮะ มันคือการจำลองตัวเองในเชิงวิศวกรรมที่จับต้องได้ และประสบความสำเร็จที่สุดโปรเจกต์หนึ่งเลยครับ มันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่า แนวคิดเครื่องจักรสร้างเครื่องจักรมันเป็นไปได้จริง แต่ถ้าคุณคิดว่านั่นว้าวแล้ว เรามาดูอีกโปรเจกต์หนึ่งที่มันหลุดโลกยิ่งกว่านั้นอีกครับ คราวนี้ไม่ใช่เครื่องจักรกล แต่เป็นหุ่นยนต์มีชีวิตครับ นักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยทัฟและเวอร์มอนต์ในอเมริกา เขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าซีโนบอทขึ้นมาครับ มันคือจะเรียกว่าอะไรดี มันคือก้อนเนื้อเดินได้ที่สร้างขึ้นมาจากสเต็มเซลล์ของกบครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เซลล์กบ เขานำเซลล์ผิวหนังกับเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจของกบมาประกอบกันในคอมพิวเตอร์ด้วย AI แล้วก็สร้างมันขึ้นมาจริงๆ เจ้าก้อนเนื้อจิ๋วๆ ขนาดไม่ถึงมิลลิเมตรเนี่ย มันสามารถเคลื่อนที่ได้เอง ทำงานเป็นกลุ่มได้ และที่ช็อกโลกที่สุดก็คือ ล่าสุดเขาค้นพบว่ามันสืบพันธุ์ได้ครับ แต่มันไม่ได้สืบพันธุ์แบบที่เราคุ้นเคยนะ มันใช้วิธีที่แปลกประหลาดมากคือ พวกมันจะว่ายไปรวบรวมสเต็มเซลล์อื่น ๆ ที่ลอยอยู่ในจานทดลอง แล้วก็ใช้ตัวเองนี่แหละครับ ดัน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 อัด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 เซลล์พวกนั้นให้รวมกันเป็นก้อนกลมๆ แล้วก้อนกลมๆที่ว่าเนี่ยก็จะกลายเป็นซีโนบอทตัวใหม่ นี่คือรูปแบบการสืบพันธุ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตครับ เห็นไหมครับว่ามนุษย์เรากำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างสิ่งมีชีวิตกับเครื่องจักรไปแล้ว เรามีทั้งเครื่องจักรกลที่พิมพ์ตัวเองได้ และเราก็มีสิ่งมีชีวิตที่โปรแกรมได้ แล้วถ้าเรานำสองแนวคิดนี้มารวมกันล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น นี่แหละครับ คือจุดที่เราจะไปกันต่อในพาร์ทหน้า ว่าถ้าเราจะสร้างหุ่นยนต์จำลองตัวเองแบบมินิมอลที่สุด ไม่ต้องพึ่งโรงงานไม่ต้องพึ่งชิป เราจะทำมันได้ยังไง มันมีทางลัดที่ชาญฉลาดซ่อนอยู่ครับ
มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่าทั้งโปรเจกต์ RepRap และ Xenobots ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการจำลองตัวเองมันเป็นไปได้จริง คำถามต่อมาที่โคตรจะสำคัญเลยก็คือ แล้วถ้าเราจะสร้างหุ่นยนต์ที่มันพึ่งพาตัวเองได้จริง ๆ ล่ะ ไม่ใช่แค่พิมพ์พลาสติกได้ แต่ต้องสร้างได้ทั้งตัว แต่เราก็รู้กันแล้วว่าการสร้างชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยมันยากระดับปราบเซียนเลยใช่ไหมครับ ต้องมีโรงงานมีห้องปลอดฝุ่นอะไรวุ่นวายไปหมด แล้วเราจะทำยังไงดี จะยอมแพ้เหรอ ไม่ครับ วิศวกรพันธุ์แท้เมื่อเจอทางตัน เราไม่ถอยครับ เราหาทางใหม่ และนี่คือจุดที่แนวคิดสุดสร้างสรรค์อย่างหุ่นยนต์จำลองตัวเอง สายมินิมอลได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ หลักการของมันง่ายมากครับ ในเมื่อการสร้างชิปมันยากนัก ก็ไม่ต้องใช้มันสิ ในเมื่อการถลุงเหล็กมันต้องใช้ความร้อนสูง ก็ไม่ต้องใช้เหล็กสิ เราจะออกแบบหุ่นยนต์โดยยึดหลักที่ว่าทุกชิ้นส่วนต้องสร้างง่ายที่สุด ด้วยวัตถุดิบที่หาได้ทั่วไปที่สุด เหมือนเป็นโยคีเหล็กที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะอะครับ มาดูกันที่วัสดุหลักก่อนเลย แทนที่เราจะใช้โลหะ เราจะใช้พลาสติกชีวภาพครับ ฟังดูดีใช่ไหม หุ่นยนต์ของเราเนี่ยจะไม่กินแร่นะครับ แต่มันจะกินใบไม้ หญ้า หรือขยะอินทรีย์ ภายในตัวมันจะมีเหมือนถังหมักขนาดจิ๋วที่สามารถย่อยสลายสารอินทรีย์พวกนี้ แล้วเปลี่ยนให้กลายเป็นโพลิเมอร์เหลว ซึ่งก็คือน้ำพลาสติกดิบๆ นั่นเองครับ กระบวนการนี้ใช้พลังงานต่ำกว่าการหลอมเหล็กเป็นพันเท่า แถมวัตถุดิบก็มีอยู่ทุกที่ ไม่ต้องไปขุดเหมืองให้เหนื่อยเลย พอได้น้ำพลาสติกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการผลิตชิ้นส่วน เราก็ไม่ต้องมีเครื่องจักรอะไรซับซ้อนครับ มีแค่หัวฉีดความร้อนอันเดียวพอ เหมือนปืนกาวร้อนที่เราใช้ทำงานฝีมือครับ เจ้าหัวฉีดนี่แหละครับ ที่จะทำหน้าที่เป็นทุกอย่าง มันสามารถฉีดพลาสติกออกมาเพื่อเป็นพิมพ์เป็นชิ้นส่วนต่างๆ ทีละชั้น ทีละชั้น หรือจะฉีดอัดเข้าไปในแม่พิมพ์ที่มันสร้างขึ้นมาก็ได้ เพื่อสร้างชิ้นส่วนที่แข็งแรงมากๆ ชิ้นส่วนทุกชิ้นในตัวหุ่นยนต์ ตั้งแต่โครงสร้างยันล้อจะถูกสร้างขึ้นมาจากเครื่องมือแค่ชิ้นเดียว สุดยอดแห่งความมินิมอลเลยครับ เอาละเราได้ร่างกายที่เป็นพลาสติกแล้วคำถามต่อมาคือ กล้ามเนื้อล่ะ หุ่นยนต์มันต้องเคลื่อนไหวได้ใช่ไหม ปกติเราใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แต่มอเตอร์มันซับซ้อนครับ มีทั้งขดลวดทองแดง แม่เหล็ก สร้างเองยาก งั้นเราก็ไม่ใช้มันครับ เราจะใช้ไอเดียสุดบรรเจิดอย่างระบบไฮดรอลิกส์จากน้ำแทน ใช่ครับ น้ำเปล่านี่แหละ หุ่นยนต์ของเราจะใช้หัวฉีดพลาสติกอันเดิม พิมพ์กระบอกสูบกับลูกสูบขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ท่ออ่อนๆขึ้นมา เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายทั่วร่างกาย จากนั้นก็แค่หาปั๊มง่ายๆมาหนึ่งตัว ซึ่งปั๊มตัวนี้ก็ออกแบบให้สร้างจากพลาสติกได้เกือบทั้งหมดเหมือนกันทำหน้าที่เป็นหัวใจ คอยปั๊มน้ำซึ่งก็คือเลือดของมันไปตามท่อต่างๆ เพื่อดันลูกสูบให้ขยับ แค่นี้หุ่นยนต์ของเราก็มีกล้ามเนื้อไฮดรอลิกที่แข็งแรงและสร้างเองได้ทั้งหมดแล้ว ทิ้งมอเตอร์แพงๆไปได้เลย มาถึงส่วนที่ยากที่สุด สมองครับ ไม่มีชิปแล้วจะคิดได้ยังไง นี่แหละครับคือความเจ๋งของวิศวกรรมยุคเก่า เราจะใช้สมองกลไกครับ ลองนึกภาพนาฬิกาโบราณที่ไม่มีไฟฟ้าแม้แต่นิดเดียว แต่มันเดินได้อย่างเที่ยงตรงด้วยการขบกันของฟันเฟืองเป็นร้อยชิ้น นั่นแหละครับคือหลักการ การตัดสินใจของหุ่นยนต์ของเราจะถูกโปรแกรมไว้ในรูปร่างของฟันเฟืองและลูกเบี้ยวที่มันสร้างขึ้นมาเอง เมื่อมีอะไรมาชนหนวดของมัน หนวดก็จะไปดันคาน คานก็จะไปขยับชุดฟันเฟือง แล้วชุดฟันเฟืองก็จะไปเปิดวาล์วน้ำให้ระบบไฮดรอลิกทำงานเพื่อเลี้ยว มันคือการเขียนโปรแกรมด้วยฮาร์ดแวร์ล้วนๆ มันอาจจะไม่ฉลาดเท่า AI แต่สำหรับงานง่ายๆ ซ้ำๆ มันเหลือเฟือเลยครับ เห็นไหมครับ แค่เราเปลี่ยนมุมมอง ปัญหาที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็มีทางออกที่สร้างสรรค์ได้เสมอ เราได้หุ่นยนต์ที่สร้างตัวเองได้เกือบ 100%จากพืชและน้ำ แต่มันก็ยังเป็นการทำซ้ำของเดิมอยู่ดี แล้วถ้าเราอยากให้มันฉลาดขึ้นล่ะ ถ้าเราอยากให้รุ่นลูกมันเก่งกว่ารุ่นพ่อล่ะ นั่นแหละครับ คือจุดที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ดินแดนของพระเจ้าใน part ต่อไปครับ
มาต่อกันเลยนะครับ ใน part ที่แล้วเราได้สร้างหุ่นยนต์โยคีที่สุดแสนจะมินิมอลขึ้นมาแล้ว มันสามารถสร้างตัวเองได้จากต้นไม้ใบหญ้าและน้ำเปล่า สุดยอดเลยใช่ไหมครับ แต่มันก็เหมือนการถ่ายเอกสารนะครับ ได้แต่ของเดิมๆซ้ำๆ แล้วความสนุกมันอยู่ตรงไหนล่ะ มนุษย์เราไม่เคยพอใจกับแค่การทำซ้ำครับ เราต้องการการพัฒนา เราต้องการให้รุ่นลูกน่ะมันต้องเจ๋งกว่ารุ่นพ่อ และนี่คือจุดที่เราจะอัปเกรดโปรเจกต์ของเราจากโรงงานถ่ายเอกสาร ให้กลายเป็นโรงงานวิวัฒนาการอัตโนมัติครับ เราจะใส่จิตวิญญาณเข้าไปในพิมพ์เขียวของหุ่นยนต์ทำให้มันไม่ใช่แค่ไฟล์ข้อมูลที่ตายตัวอีกต่อไป แต่มันคือ DNA ดิจิตอลที่มีชีวิต และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา หัวใจของโรงงานวิวัฒนาการนี้จะอยู่ที่รังครับ แต่คราวนี้ในรังจะไม่ได้มีแค่เครื่องพิมพ์ แต่มันจะมี AI วิศวกรสิงสถิตอยู่ เปรียบเสมือนเทพเจ้าในโลกดิจิตอลที่คอยออกแบบสิ่งมีชีวิต เอ้ย หุ่นยนต์รุ่นต่อไปครับ วงจรการทำงานของมันจะสุดยอดมากครับ ลองฟังดูนะ ขั้นแรกคือการรวบรวมข้อมูล หุ่นยนต์ทุกตัวที่ออกไปทำงานจะเป็นเหมือนนักสำรวจที่คอยส่งข้อมูลกลับบ้านตลอดเวลา วันนี้ฉันเดินตกหลุม3รอบ ฉันเจอวัตถุดิบตรงนี้เยอะมาก แขนของฉันรับน้ำหนักได้แค่นี้ ข้อมูลทุกอย่างจะถูกส่งกลับไปให้ AI วิศวกรที่รังครับ
ขั้นที่ 2 คือการกลายพันธุ์ พอ AI ได้ข้อมูลมาแล้ว มันก็จะเริ่มกระบวนการออกแบบหุ่นยนต์รุ่นต่อไปครับ แต่มันไม่ได้ออกแบบแค่เวอร์ชั่นเดียว มันจะสร้างตัวเลือกขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันเวอร์ชั่นเลย โดยแต่ละเวอร์ชั่นจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหมือนการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ เออ ลองเปลี่ยนดีไซน์ล้อให้มีดอกยางเยอะขึ้นสิ ลองย้ายจุดศูนย์กลางถ่วงให้ต่ำลงอีกนิด ลองเขียนโปรแกรมสมองกลไกให้มันเดินซิกแซกดู ขั้นที่ 3 คือสนามประลองเสมือนจริง ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ AI มันจะไม่โง่สร้างหุ่นยนต์ออกมาจริง ๆ ทั้งพันตัวให้เปลืองวัตถุดิบ ไม่ มันจะสร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็จับไอ้หุ่นยนต์ที่มันออกแบบไว้ทั้งพันเวอร์ชันเนี่ย ไปปล่อยลงในสนามประลองเสมือนจริง แล้วก็สั่งให้มันแข่งกันทำภารกิจ เหมือนเราดู The Hunger Games เวอร์ชันหุ่นยนต์เลยครับ ขั้นที่ 4 คือการคัดเลือกโดยธรรมชาติ AI จะนั่งดูการแข่งขันนั้น แล้วก็ให้คะแนนครับ ตัวไหนเก็บวัตถุดิบได้เร็วที่สุด ตัวไหนประหยัดพลังงานที่สุด ตัวไหนไม่เคยล้มเลย ตัวที่ได้คะแนนสูงสุด ดีไซน์ที่แข็งแกร่งที่สุดและเหมาะสมที่สุด ก็จะถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ชนะครับ ขั้นที่ 5 คือการสร้างรุ่นใหม่ พิมพ์เขียวของผู้ชนะนี่แหละครับ ที่จะถูกส่งไปยังเครื่องพิมพ์ในรัง เพื่อสร้างออกมาเป็นหุ่นยนต์ที่มีชีวิต เอ้ย มีตัวตนจริง ๆ หุ่นยนต์รุ่นที่ 2 ที่เกิดมานี้จะเก่งกว่ารุ่นแรกอย่างแน่นอน เพราะมันผ่านการคัดเลือกมาแล้ว แล้ววงจรนี้ก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆครับ รุ่นที่ 2 ก็จะส่งข้อมูลกลับมาเพื่อให้ AI สร้างรุ่นที่ 3 ที่เก่งกว่า แล้วก็รุ่นที่ 4 รุ่นที่ 5 มันคือวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นได้ในระดับชั่วโมง ไม่ใช่ล้านปี แล้วไอ้เป้าหมายที่เราอยากให้หุ่นมันเล็กลงเรื่อยๆ ล่ะ ก็ง่ายนิดเดียวครับ เราในฐานะผู้ควบคุมก็แค่ตั้งเป้าหมายของวิวัฒนาการให้กับ AI ครับ เฮ้ย AI เป้าหมายต่อไป ฉันขอหุ่นยนต์ที่ทำงานได้เหมือนเดิมเป๊ะๆ แต่ขอขนาดตัวเล็กลง 10%นะ แค่นั้นแหละครับ AI มันก็จะเริ่มกระบวนการวิวัฒนาการครั้งใหม่ทันที แต่คราวนี้มันจะให้คะแนนพิเศษกับดีไซน์ที่กระทัดรัด และใช้วัสดุน้อยลง มันจะหาทางรวมชิ้นส่วน ออกแบบโครงสร้างใหม่ที่เบาแต่แข็งแรง จนในที่สุดมันก็ได้ดีไซน์ผู้ชนะที่ตัวเล็กลง 10%จริง ๆ แล้วเราก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ เล็กลงอีก 10%แล้วก็อีก 10%จนในที่สุดเราก็จะได้กองทัพนาโนบอทที่ผ่านการวิวัฒนาการมานับพันรุ่นนั่นเองครับ นี่คือภาพของอนาคตที่แท้จริงครับ เราไม่ได้เป็นแค่ผู้สร้างอีกต่อไป แต่เราเป็นผู้กำหนดทิศทางของวิวัฒนาการ เราแค่ชี้เป้าหมาย แล้วปล่อยให้ AI และกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติ จัดการสร้างสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดให้เราเอง แล้วสุดท้ายโปรเจกต์ทั้งหมดนี้จะไปจบที่ตรงไหน และเราในฐานะมนุษย์จะเริ่มต้นมันยังไงได้ ไปหาคำตอบกันในพาร์ทสุดท้ายครับ มาต่อกันเลยนะครับ เราเดินทางกันมาไกลมาก จากความฝันที่จะสร้างหุ่นยนต์จำลองตัวเอง สู่การสร้างระบบนิเวศแบบมินิมอล และก้าวกระโดดไปสู่การเป็นผู้กำกับวิวัฒนาการของเครื่องจักร มาถึงตรงนี้หลายคนคงมีคำถามเดียวกันในใจ แล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย สรุปแล้ววันนี้ฉันจะเริ่มทำอะไรกับมันได้บ้าง คำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจครับ คุณสามารถเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ วันนี้ เดี๋ยวนี้ ในคอมพิวเตอร์ของคุณเลยครับ ใช่แล้วครับ สนามรบแรก สนามเด็กเล่นแรกของคุณ ไม่ใช่โรงรถหรือห้องทดลอง แต่คือโลกเสมือนจริงครับ คุณสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมจำลองหุ่นยนต์ฟรีๆ อย่าง Coppelia Sim หรือ Gazebo แล้วก็เริ่มเขียนโค้ด AI วิศวกรของคุณด้วยภาษา Python ได้เลย คุณสามารถสร้างหุ่นยนต์เสมือนจริง สร้างภารกิจให้มันทำ แล้วก็ปล่อยให้ AI ของคุณเริ่มกระบวนการวิวัฒนาการได้เลยทันที นี่คือหัวใจของโปรเจกต์ทั้งหมด และเป็นสิ่งที่คุณทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ พอ AI ของคุณฉลาดพอแล้ว ค่อยเริ่มสร้างของจริงครับ เริ่มจากอะไรง่ายๆ ซื้อเครื่องพิมพ์ 3 มิติราคาไม่กี่พัน ซื้อชุดคิตแขนกลกับหุ่นยนต์ Arduino มาลอง แล้วก็พยายามทำให้รังของคุณสามารถประกอบ worker ง่ายๆ ขึ้นมาได้ให้ได้ นั่นแหละครับ คือก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งความเป็นจริง แล้วเทคโนโลยีในอนาคตที่เราต้องรอคอยล่ะ มันมีแน่นอนครับ ถ้าเราจะไปให้ถึงฝันสูงสุด คือหุ่นยนต์ตัวเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง เรายังต้องรออีก 3 จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญครับ 1 คือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดจิ๋ว คือการย่อส่วนเตาถลุงแร่ และโรงงานเคมีให้เหลือขนาดเท่าตู้เย็น ซึ่งตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้ครับ 2 คือโรงงานผลิตชิปบนโต๊ะทำงาน คือการค้นพบวิธีสร้างชิปคอมพิวเตอร์ โดยไม่ต้องพึ่งห้องปลอดฝุ่นราคาพันล้านบาทครับ นี่คือจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการเทคโนโลยีเลยครับ และ 3 คือเครื่องประกอบระดับโมเลกุล คือเทคโนโลยีในฝันที่หยิบจับอะตอมมาสร้างเป็นอะไรก็ได้ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องรอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเลยครับ แล้วระหว่างรอ เราจะเอาระบบนิเวศของเราไปไว้ที่ไหนดี บนบก ในอากาศ หรือในน้ำ อย่างที่เราคุยกันไปครับ หุ่นยนต์เดินดินเนี่ยเหมือนรถบรรทุก อึดถึกทน แบกของหนักได้ดี แต่ก็ไปได้ไม่ทุกที่ ส่วนโดรนบินได้ก็เหมือนหน่วยสอดแนม เร็ว คล่องตัว ไปได้ทุกที่ แต่แบกของได้น้อย และเปลืองพลังงานสุดๆ ส่วนหุ่นยนต์ในน้ำ นี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากในระยะยาวนะครับ เพราะในน้ำมันมีการลอยตัว ที่ช่วยให้ขนของหนักๆ ได้โดยแทบไม่ใช้แรงเลย แถมในน้ำทะเลก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุที่ละลายอยู่ หุ่นยนต์สามารถกรองเอาวัตถุดิบมาใช้ได้เลย ไม่ต้องขุด แต่มันก็ต้องแลกมากับความท้าทายเรื่องแรงกดดันมหาศาล และการกัดกร่อนของน้ำเค็มครับ ดังนั้นแผนที่ดีที่สุดก็คือ เริ่มต้นบนบกก่อน สร้างและพัฒนาระบบนิเวศของคุณบนพื้นดินที่มันง่าย และให้อภัยความผิดพลาดได้มากกว่า พอเทคโนโลยีของคุณสมบูรณ์แบบแล้ว ค่อยส่งกองทัพเวอร์ชั่นต่อไปของคุณ ลงไปใต้น้ำหรือบินขึ้นไปบนฟ้า หรือแม้กระทั่งส่งออกไปนอกโลกครับ และนั่นแหละครับ คือทั้งหมดของปรากฏการณ์หุ่นยนต์จำลองตัวเอง จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงแนวคิดในหัวของนักคณิตศาสตร์ สู่ความเป็นไปได้ที่จับต้องได้ และวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่คุณเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของมันได้ สุดท้ายนี้ การสร้างเครื่องจักรที่คิดได้ พัฒนาได้ และขยายเผ่าพันธุ์ได้เอง มันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามคำถามที่ลึกซึ้งมากขึ้นเหมือนกันนะครับ ว่าเส้นแบ่งระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ถูกสร้าง มันอยู่ตรงไหนกันแน่ และในฐานะผู้สร้าง เรามีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้อย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมากับเราในซีรีส์นี้จนจบนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะจุดประกายความคิดและจินตนาการของคุณให้ลุกโชน ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องปรากฏการณ์ของเราไว้นะครับ เรายังมีเรื่องราวสุดขอบโลกอีกมากมายที่รอจะมาเล่าให้คุณฟัง สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานปรากฏการณ์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ